สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอน การแฟลชไบออสเบื้องต้นครับ ของ ไบออส GIGABYTE Award นั่นเองนะครับ ก่อนแรกเลยเราก็ไปโหลด เวอร์ชัน ไบออส ของเราที่ เว็บผู้ผลิตของเรานะครับผมก็เป็น GIGABYTE ครับ GIGABYTE ก็จะ0 AD3 นะครับ ดาวน์โหลดนะครับ BIOS นี้ผมก็จะใช้เป็นตัว F9 นะครับ ก็จะมี อะไรที่อัปเดตมาก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ F11 มันยังเป็นเบต้าอยู่ผมไม่มั่นใจที่จะใช้ครับ จะใช้ตัว F9 ก่อนนะแล้วผมก็โหลดมา มันก็อยู่ในนี้ครับ จากนั้นนะครับ เราหาแฟลชไดรฟ์มึงตัวนะครับ ที่ extract แตกใส่มัน <laughs> แตกไฟล์ใส่มันเลยนะครับ แตกใส่แฟลชไดรฟ์ของเรา แฟลชไดรฟ์นี้ format ก่อนก็ดีนะครับ เพื่อชัวร์ดีกว่า นี่ครับ ต่อไปก็ restart เลยนะครับ จากนั้นกด delete เข้าหน้า BIOS นะครับ หรือจะกด F N ก็ได้ครับ กด N Q flash เลยก็ได้นะครับ แต่ผมจะมาเข้านี้ดีกว่า เพื่อ ไม่ได้แล้วครับ กด F8 นะครับ หรือถ้าเข้าแบบเมื่อกี้กด N นะครับ END ก็ จบครับ กดมันจะเข้าไป Q flash นี่นะครับ อัปเดต BIOS from drive นะครับ เลือก hard disk hard drive ครับ นี่ครับ F9 ครับ ดูดีก่อนครับ 970 AD3 นะครับ การอัปเดตนี่ ห้ามปิดเครื่องหรือห้ามให้ไฟตกห้ามรีอะไรทั้งอย่างนะครับ ทำ ปล่อยไปเรื่อยๆเลย ตอนแรก ไบออสของผมเป็น F6 นะครับ เป็นตัวเริ่ม รอมันสักครู่ จากนั้น กด Enter นะครับ แล้วก็ ให้กด Reset นะฮะ กด ESC ครับ Escape แล้วก็ Enter จะ Reset เครื่องมีการตอบสนองครับ พัดลมจะเร่ง จากนั้นให้กด Delete เข้าหน้า BIOS อีกทีนะครับ ให้มาโหลด ค่ามาตรฐานจากโรงงานครับ ก็กดออกเซฟ ตอนนี้เราก็ แฟลชไบออสเรียบร้อยนะครับ สังเกตหน้าตา ไบออส สกรีนผมมันจะเปลี่ยนไปนะครับ นี่คือ อัปเดตสำเร็จนะครับ การอัปเดต list ต้องดูให้ดีนะครับ มันเป็นรุ่นนะครับ สังเกตตัวอักษรในชื่อ ของเมนบอร์ดเราให้ดีๆนะครับ บางรุ่นมันเหมือนกันมากครับ อันนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ มา เช็คอีกทีเพื่อความแน่ใจ นี่นะครับ CPU Z หรือ CPU C CPU ID นั่นเองครับ จะอาจจะไม่เห็นนะครับ มันก็จะไม่ให้ดูนี่ครับ นี่นะครับ F9 ของเราครับ โอเคครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้